สวยเนาะต้นไม้ตรงนี้เนาะทุกคน อีมิเตน สิเอาบรรยากาศ Jag ligger här. Jag har trä på väg. I två sidan och i mitten du kan gå.
Ja, exakt.
Jättefint.
Kallas allé om man gör på, om man gör på väg, blir det allé.
อ่ะ อากาศดีมากทุกคน ฮานก kom hit. โอ้ยเบิ่งทุกคน อากาศอากาศ ย่างตามหลังฝรั่ง เอ้ย gå.
What you want?
อาย โอ้โห สนานะ โอ้ยเบิ่ง ฝรั่งเพิ่น พากัน อันนี้ เล่นเกมกัน <laughs> เล่นเกมกันฝรั่ง
Kubb.
ครบเหรอฮะ เฮ้ยพี่น้อง
It's an easy game but funny.
อ๋อ อย่างกับบรรยากาศไทยไทยปะปะ
What you
<laughs>
Kom igen då! Nej, good. How you feeling? Jag kan gå sönder den.
ขี่ม้า เด็กๆขี่ม้า หัดขี่ม้า ดีนะ ธรรมชาติดี ธรรมชาติดีมากเลย ตรงนี้ป๊าป๊าบอก ตรงนี้เห็นไหม ลังลังตรงเนี้ยป๊าป๊าบอกว่า ไอเขาเลี้ยงผึ้ง เลี้ยงผึ้งเหรอป๊าป๊า อ่ะ เขาเลี้ยงผึ้ง โอเคทุกคนวันนี้เราจะทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะจ๊ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็การปรุงรสไปในตัวเลยนะจ๊ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี หัวหอมหัวหอมแดงไม่มีเลยใช้หัวหอมม่วงนะจ๊ะกระเทียมอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ใส่ลงไปเครื่องแกง เครื่องแกงต้มยำจ้ะทุกคน เครื่องแกงต้มยำทำแกง ใส่ผงรสดีน้อยจ้ะ ใส่ผงชูรสน้อยจ้ะ จะให้เครื่องแกง สุกนิดนึงจ้ะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนหน้า เครื่องแกงก็ได้แล้วนะจ๊ะอันนี้น้ำพริกเผาที่เราทำเมื่อวาน เราก็จะใส่ ดูสีสัน <laughs> จะเป็นน้ำพริกเผาหรือจะเป็นน้ำพริกตาแดง <laughs> ทุกคนจ้ะ ตามที่เห็นจ้ะ เราไม่ใส่เยอะเพราะเดี๋ยวเผ็ดมากเดี๋ยวป้าป๋ากินด้วยไม่ได้นะจ๊ะสีเริ่มมาแล้วนะนี่ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลานิดนึงจ้ะ ทำแป๊บเดียวจ้ะ เราไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะว่าพริกเผาหวานแล้วค่อนข้างจะหวานแล้วจ้ะ อืมอร่อยมาก นี่จะกุ้ง อืมใส่ไปเลย กุ้งล้างอย่างดีนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรทิ้งไว้อย่างนี้จ้ะ <laughs> ทิ้งไว้จังซี่ว่าสันละ ง่ายบ่จ้ะทุกคนง่ายเนาะ เป็นไงทุกคน สีน่ากินบ่ อืม กุ้งเริ่มสุกแล้วจ้ะ จากนั้นนะใส่มะเขือเทศจ้ะ กุ้งสุกไวจ้ะสุกมากก็ไม่อร่อยจ้ะต้องสุกพอดี สีน้ำ เอ่อน้ำพริกเผาของเราสุดยอดเลยจ้ะทุกคนจ้ะแต่ไม่กล้าใส่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวป้าป๊าเผ็ดจ้ะทุกคนนี่ ได้ประมาณนี้แล้วนะ อุ้ยน่ากินนะจ๊ะ ชมตัวเองอีกแล้วนะ โอเค อันนี้ไม่ใช่นมเอ่อนมข้นจืดคาร์เนชั่นหรืออะไรนะเป็นนมถั่วเหลืองเนาะจ้ะทุกคนก็คือแม่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อนมนมข้นจืดมาก็เลยใส่นมถั่วเหลืองที่แม่ดื่มเนาะใส่ลงไปจ้ะ ถามว่าช่วยได้ไหมก็เห็นไหมทุกคนช่วยได้นะ ช่วยได้จ้านี่ใช่ไหม สุกแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคเราปิดไฟนะจ๊ะง่ายไหมทุกคนง่ายนะ ต้นหอมผักชีจ้ะ ต้นหอมผักชี ไม่มีใบสะระนงสะระเนอะไรนะจ๊ะแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยเอาแล้วกันเนาะเพราะว่า ดูว่าจะเอาน้ำปลาอีกหรือเปล่าเดี๋ยวนะ อืมขอน้ำปลาอีกนิดจ้ะ เติมตรงนี้ได้เลยน้ำปลา เสร็จแล้วเราบีบมะนาวจ้ะ ปิดไฟแล้วบีบมะนาว ตามต้องการจ้ะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย คือเราพอเราใส่ พอเราใส่นมข้นจืดหรือว่านมถั่วเหลืองที่แม่มีมาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน ก็ปิดไฟเลย เพราะว่าเราจะไม่ให้นมแตกมัน เดี๋ยวไม่อร่อยจ้ะ มะนาวก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน เปรี้ยวหวานตามใจชอบนะ นี่โอ้เป็นไงล่ะฝีมืออีแม่ได้อยู่บ่จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ นะ เป็นไง ง่ายไหม นี่ <laughs> ทอดหมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดกรอบ ได้แล้วปิดไฟ โอเคจ้า ต่อไปเราจะทำ หมูกรอบนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดกรอบเนาะ มีกระเทียมแล้วก็มี กะหล่ำ ปรุงรสเรียบร้อย ซอสหอย น้ำตาลนิดนึง ผงรสดีนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ แค่นี้เลย เราจะทำ เอ่อ ผัดกะหล่ำหมูกรอบจ้ะทุกคน ใส่กระเทียมลงไป โอเค กะหล่ำ ที่เราปรุงรสใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้ยโอ้ เอาน้ำนิดนึง ใส่น้ำล้าง กะละมัง กะหล่ำผัดก็ได้แล้วนะจ๊ะ หมูกรอบก็ที่เราทอดก็ใส่ลงไปจ้ะ ไงน่ากินไหมทุกคน หมูจะเยอะกว่าผักนะเนี่ยผักผักตอนแรกก็เยอะ พอผัดอีกที ผักยุบ หมูยังคงเดิม <laughs> ทุกคน โอเค ปิดไฟจ้ะ เดี๋ยวไปจัดจาน จ้าทุกคน แม่ตักใหญ่ตลอดเลยจ้ะ กลัวหนุ่มๆไม่อิ่ม แต่วันนี้กินข้าวค่อนข้างที่จะช้าด้วยเนาะ ก็รอแมทธิวนะจ๊ะ ได้แล้วทุกโอ้เสียงดัง <laughs> ผัดกะหล่ำหมูกรอบจ้า เดี๋ยวไปตัดต้มยำกุ้งใส่ ใส่ถ้วยด้วยจ้ะ โอเค เราไม่ตักไปหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเพราะว่าเผื่อป๊าป๊าห่อข้าวกับต้มยำเนาะ เขาจะได้แบบมีกุ้งด้วย เพราะว่าหนุ่มๆก็ ไม่ได้กิน เอาน้ำนิดหนึ่ง ป๊าป๊าห่อข้าวด้วย จ้ะ นี่คืออาหารวันนี้นะจ๊ะผัดกะหล่ำหมูกรอบกับต้มยำกุ้งนะจ๊ะทุกคนจ้ะต้มยำกุ้งน้ำข้นยังไงก็อันนี้เป็นสองเมนูอาหารเย็นวันนี้จ้าไปกินข้าวกันเลยทุกคน
Du sa kartoffel.
Ja, jag trodde det.
ทักทายกันจ้าสบายดีสวัสดีด้วยจ้า อ่ะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
Hejsan.
Svejsan.
Hej på dig.
Hej på dig du.
Boring.
Hej alle sammen.
Hej allesammans.
อืม
Samma kom.
อืม Hola.
Lalla.
Hola.
Olla.
Hola.
Hola.
Ja, hola.
<laughs> โอเค อันนี้ใครใครใคร สั่ง
Eller vill du göra sånt?
No, take away.
อันนี้ใครสั่งให้แม่ทำ
Matthew สั่ง
คือ
เอ่อผัดกะหล่ำหมูผัดกะหล่ำหมูกรอบ
ผัด
ผัด
ไม่ใช่อืม
ผัด
กะหล่ำ
กะหล่ำ
หมู
หมูกรอบ
กรอบอันนี้ต้มยำกุ้งโอเค
I start.
เดี๋ยวแม่ตักให้พ่อก่อนแล้วกัน
No, no, not not for daddy.
เอาป๊าป๊าเอาถลากเก้นมา
For me. No.
Eller du vill åla la det samma.
No. Ja.
อ่ะ
Okej, oh la la.
Alla,
Oh la la.
alla fyra.
Okej.
Alla fyra.
โอเคโอลาลาซอนเนี่ยบอสีไอแม่บอกแล้วว่าให้ตักให้
Oh la la.
Här är ditt fett.
พ่อก่อนใช่ไหม
Åh!
Better you say pappa can start anyway, it's better. Kom, kom, kom.
Nu tog du min sallad som jag ville ha.
อเล็ก
Åh, det finns ingen sallad kvar eller?
อเล็กเอาเองตักเอาเอง
Okej. Jag kan ta det.
เออ
Nej, tackar jag mig till.
แม่ตักให้แมทธิว
ใส่ใส่
ใส่ต้มยำ
ต้มยำ
Can I get tom yum without cook?
บิดาวกุ้งไม่ชอบกุ้งเหรอ
Same you go order. I want a cheeseburger with, with, without cheese. <laughs>
อเล็กคันดูสโตโอโกแฮมตาพพีหน่อยลูกปะ
Tack så mycket allesammans.
Nu jag måste smaka.
ใช่เอาตักเอาเองป๊าป๊า
Ja.
แมทธิวให้แม่ตักให้เหรออันนี้ให้ทุกคนดูด้วยนะ
It smells amazing.
I know. อืม
Whoa!
What about?
That's called Thai food.
โอ้โหต้มยำกุ้งอะ
Mm.
<laughs> If you want have have food till lunch tomorrow.
Ja, verkligen att suppen är inget bra.
ราดข้าว
Suppe er ikke bra.
Ja, det blir, nej, det är inget bra. Det.
Är, är, är det inte gott?
Säg inte så.
Jo, men det är svårt med.
อเล็กเอากุ้งไหม
Don't don't badmouth the กุ้ง
อืมไม่รู้
ไม่คิดตรงราดข้าว
ไม่เอาครับ
ฮะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอากุ้ง
อืมอืม
เอาซุปหรือเปล่า
ครับ
เออ
แต่ว่าอเล็กชอบกุ้ง
Inte sån där. Eller
หรืออเล็กจะ ตักเอง
Nej, du kan göra det.
วาชุกูปะปาแทงไงอีกสิตซอน
Ja, men det kliar jag.
Polen.
Ja, det är nog det.
กินข้าวด้วยจ้าทุกคน
รัดรัดข้าวอร่อย
ใช่แม่รู้
โอ้แม่เอาเยอะมาก
คืออะไร นี่ถ้วยนี้เนี่ยนะกุ้งสามตัว โอ้ให้แม่กินเถอะแม่ทำงานหนัก
อือฮึ
กินข้าวกันเด้อจ้าทุกคน ต้มยำกุ้งน้ำข้น เอ่อน้ำพริกเผาเราทำเองเมื่อวานนะจ๊ะ
ทุกคนมากินครับ
เออมาแล้วมากินข้าวแล้งกัน
อืมกินข้าวนั้นกับ
ใช่เรียกทุกคนด้วย กินข้าวด้วยจ้ะโอ้ยทุกคน อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ พูดเองเออเองก็ได้ อืม อืม ต้มยำก็อร่อย
Ouch, I don't try yet.
อะไรอ่ะ
Tom
เหรอ กินข้าวด้วยจ้ะ
Mm.
แซ่บดี
Good.
ใช่ ไม่เผ็ดมากนะป๊าป๊า
Mm.
มาเผ็ดเลย
เพราะว่า
ไม่ใช่พริกกี่เม็ด
แม่ไม่ได้ใส่พริก
ศูนย์ Därför det starkt.
แม่ใส่น้ำพริกเผาที่แม่ทำเมื่อวานนะแมทธิว
พริก
พริกที่แม่ทำเมื่อวานนะน้ำพริกเผาอ่ะที่ให้แมทธิวดูอ่ะ chili paste น่ะ
อ๋อ
อือฮึ
อร่อยมาก
อือฮึ วันนี้มี ปลากับมันฝรั่ง
ที่โรงเรียนเหรอ
Faktiskt black gratäng med cheese på topp.
Det är gratin.
เหรอ เล็กกินหรือเปล่าอ่ะ
Va? Yes. Of course.
<laughs> Someone is calling me. Dun dun dun.
วันนี้แม่ซื้อไปสองบท
อย่างใต้เหรอ
Hello.
แมวหนึ่งโดนัท ไทย
Something wrong with
อืม
แม่รักมาตอนหนึ่งโดนัทไทย
โดนัท
Mama, Alexander is a Pucko. Is this is that same Ding Dong?
อือ
Yeah. Pucko.
ผู้สาวก็เขียน
No.
ดึกดื่นผู้สาวก็เขียนหานะเล็ก
มันจะกินอันนี้เยอะมาก
หืม
มันจะกินอันนี้
ไปกินอันนั้นเอาไปให้พ่อห่อข้าว
แม่ก็ชอบทุกอย่างเลย
แม่คือชอบทุกอย่างเลย กินให้อิ่ม ไผ่แดงยังกินนอกจากคน
Comment down below.
หืม
Comment down below.
อืมคอมเมนต์ข้างล่างอะไรบอก
อืมคอมเมนต์ข้างล่างทุกคนกินอะไรวันนี้
ใช่
แม่คิวอยากรู้
อืม
Nej, jag var så.
Vilken mat har dere idag? Kan dere skriva ned på kommentar?
เอาเข้าโบส
เข้าใจไหมป๊าป๊า
ไม่ครับ
อันนี้จะดูหนังไหม
อืม
ได้หรือเปล่าไม่ต้องโหลดคลิปด้วย
โอ้ยลอง
มัน God.
Huh?
Oh my god.
Så, oh my god, gott. Nej, nej, du sa gott menar jag.
You believe in God?
Oh my god.
Don't put my god.
My God, my God, go.
Nej, kram.
Oh my God, my God.
แซ่บปองนะแม่ชอบกิน
Vänta.
ใช่ไหม
Nu är det
โอเคประมาณทำงานเราจะมากมาก
อืมอร่อยจริงๆจริงๆวันนี้ต้มยำกุ้ง perfect มาก
อืม
อือฮึ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเพราะว่าแม่อยากจะเผ็ดอยู่เพราะว่า แต่ว่าเดี๋ยวแรกดีๆค่ะแกหาเผ็ด
แม่ประมาณอีกนิดหน่อย
ซอสได้เลย
แม่ประมาณอีกนิดหน่อย
อืม Sallad.
Det går inte. Jag får inte upp det.
Wait. Fortsätt byta lite.
Det gick bara några försök lite. Sådär. อันนี้
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
อือฮึ
เอาเท่าไหร่ก็เอา
Okej.
ตัวเองกินแต่กับแต่ข้าวไม่กิน
Va? Jag är jättemycket mamma.
Och sätta ris också.
Vill du det?
Det har ni. Bara spill ut det lite.
Nej.
Im.
ยัง
Med im?
เหลือนิดหน่อย
Have you eaten up then? How much do you have left? What you eating? Oh. But food aroy today, yeah?
หืม
Food aroy.
อ่ะ
Yeah.
หืมต้มยำกุ้ง
Tom yum kung creamy.
ฝรั่งกินกุ้งกี่กี่กี่กุ้งอ่ะ
Sam
หนึ่ง
Sam kong. Sam kong. Eh, en var utan, vad heter det? Skal?
Mm.
Ja.
Mm.
Sam.
Ja.
Man kan tro.
And mamma? You eat in whole family? Oh!
Hopp.
Hopp!
ไออีถูกนะ
Yeah, but it's good. Really aroy.
อร่อยมาก
Yeah. And same with that, what you call it?
ผัดกะหล่ำหมูกรอบ
Säg det.
ผัดกะหล่ำหมูกรอบ
อืม
I'm so good in Thai.
หมูกรอบ
Ah.
Untuk muka.
Ah, yeah.
อืม
เอ็มแล้ว
เองหมดหรือเปล่า
Mm.
Watch me. อืม
Oh, heat up.
เธอเป็นบอลหรือ เปล่า
I, I'm hot
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
Alexander หมดแล้ว
อืม อืม
En ฝรั่งหมดแล้ว
อืมทุกคนหมดแล้ว
Mamma หมดแล้ว
กินอีกคำหนึ่ง
Mamma is in.
อิ่ม
Papa is in.
อืม
Alexander in.
อืม
Matthew in.
อิ่ม everyone อิ่ม
Good. Yeah.
เฮ้จ้าทุกคน อิ่มแล้วกะนอนหลับฝันดีสุขสุขคนนะจ้ามื้อนี้กะไปก่อนเด้อจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Bye bye.
เหลืออีกคำหนึ่งอีแม่
Bye bye. Bye bye. Bye bye.